วาดอะไรส่งขายดี EP ห้า มาแล้วจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นรูปแล้วพอจะรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เป็นหัวข้ออะไร เดทไอเดียกันได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ คลิปเต็มดูได้ สาม ช่องทางนะคะ ทาง YouTube Facebook และ TikTok นะ และหัวข้อในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็คืออวกาศนี่เองค่ะ เรามาดูกันว่าหัวข้ออวกาศจะวาดรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ มาดูที่หัวข้อแรกเลยค่ะ ดาวเคราะห์สมาชิกต่างๆในกาแล็กซี่ค่ะ รวมไปถึงพระจันทร์พระอาทิตย์ด้วยนะคะ วาดรวมๆกันมาเลยนะสองค่ะ มีดาวเคราะห์ก็ต้องมีอะไรคะ มีนักบินอวกาศค่ะ เราจะขึ้นไปสำรวจอวกาศ เราต้องมีนักบินด้วยนะ นักบินจะทำท่ายังไงได้บ้าง จะวาดแบบไหนได้บ้าง จะสวมชุดแบบไหน ลองจินตนาการกันดูนะคะ และหัวข้อที่สามค่ะ ยานอวกาศของมันต้องมีนะคะ มีนักบินแต่ไม่มียานอวกาศเราก็จะขึ้นไปสำรวจอวกาศไม่ได้ใช่ไหมคะ ยานอวกาศส่วนใหญ่ก็จะมีรูปทรงที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยค่ะ แต่ว่าจินตนาการสีที่เราต้องการลงไปได้นะคะสี่ค่ะ มนุษย์ต่างดาว เอเลี่ยน หรือจะวาดเป็นตัวสัตว์ประหลาดเลยก็ได้นะคะ รูปร่างแฟนซีเลยค่ะ สีสันก็ได้ตามชอบเลยนะคะ จะมีสองตาสามตาสี่ตาสามขาห้าหัวอะไรก็ลองวาดดูได้เลยนะ หัวข้อต่อไปค่ะ ยู เอฟ โอ ยานพาหนะหรือจานบินนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปทรงเดียวกันนะ ลักษณะเหมือนจานนะ แล้วก็จะมีทรงกลมๆด้านบนนะคะ เลือกสีสันตามชอบได้เลย หัวข้อต่อไปค่ะ ดาวเทียม ดาวเทียมรูปทรงต่างๆค่ะ เอาไว้ส่งสัญญาณภาพสัญญาณเสียงต่างๆลงมายังโลกเนาะเจ็ดค่ะ อุกาบาตดาวหางดาวตกรวมกันให้หมดไปเลยนะคะ เอาแบบที่เป็นดาวรุ่งพุ่งลงมาเลยนะ มีแสงไฟที่หางด้วยนะแปดค่ะ ดวงดาว ดวงดาวนี่ไม่เฉพาะแค่ดวงดาวที่น่ารักน่ารักนะคะ เป็นดวงดาวที่เป็นกลุ่มดาวจากราศีก็ได้นะคะ สามารถวาดดวงดาวแบบเดี่ยวๆ หรือจะวาดดวงดาวแบบเป็นกลุ่มดาวก็ได้เช่นกันค่ะ หัวข้อต่อมาเลยค่ะ กล้องโทรทัศน์นะคะ อุปกรณ์ดูดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ถามว่าทำไมต้องวาดรูปนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เวลาเขาวาดเป็นเซตส่งขายมันก็จะมีเจ้ากล้องนี้อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถส่องออกไปนอกโลกได้อะเนาะ วาดไปค่ะ วาดให้มันเยอะๆเข้าไว้ มาเพิ่มความแฟนซีอีกนิดกันดีกว่าค่ะ สัตว์ ถ้าสัตว์เป็นนักบินอวกาศจะมีหน้าตาแบบไหนสวมชุดอะไร และทำท่าทางแบบไหนบ้างคะ ถ้าขึ้นไปอยู่ในอวกาศนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นครอบหัวกลมๆค่ะ จะสวมชุดอวกาศก็ได้ หรือว่าจะสวมชุดแฟนซี หรือจะไม่แต่งตัวก็ได้นะ แบบเป็นสัตว์ตัวเพียวๆมาเลยค่ะ แล้วก็สวมหัวอวกาศก็ได้เช่นกันนะเด็กๆ ถ้าเป็นเด็กๆ เป็นนักบินอวกาศจะเป็นแบบไหนกันบ้างคะ ทำไมถึงจะต้องเป็นเด็กๆ เป็นผู้ใหญ่ได้ไหม เป็นผู้ใหญ่ก็วาดได้ค่ะ แต่เด็กๆ ก็จะฮิตกว่า เพราะว่าอะไร เด็กๆ กับความรู้เรื่องอวกาศค่ะ เขาจะมาเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะ เพราะเขาจะได้เรียนได้ใช้คุณครูนำไปตกแต่งสื่อการสอนได้ หรือพ่อแม่ค่ะ เขาก็จะมักซื้อไปทำแบบเป็นพวกธีมวันเกิดอวกาศอย่างเงี้ยค่ะ นักบินเด็กๆ เอาไปตกแต่งในปาร์ตี้ต่างๆได้นะคะ สิบสอง ค่ะ หน้าตาบรรดาวดวงดาว ดาวเคราะห์ มีชีวิตมีหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เพิ่มความน่ารักลงไปค่ะ ด้วยการเติมหน้าตาลงไปนั่นเองนะ สิบสาม ค่ะสำรวจถ้าเกิดขึ้นไปบนดาวเคราะห์ได้นะคะ เขาจะไปทำอะไรกันบ้างคะคุณนักบินนอกจากการไปปักธงไปยืนถ่ายรูปไปเดินเล่น สามารถวาดแบบแฟนซีได้เลยนะอ่านหนังสือปลูกต้นไม้เล่นบอลจูงหมา ซึ่งไม่ได้สมจริง แต่ก็ก็วาดให้ดูน่ารักเพราะบางทีเขาก็เอาไปแบบทำเป็นเสื้อปริ้นลงสิ่งของต่างๆค่ะ โดนใจก็ได้โหลดแน่นอน มาแบ่งตามสีสันดูบ้างค่ะ สีน้ำเงินสีม่วง อันนี้คือสีที่ฮิตมากๆ คือทำสีนี้คือ safe มากค่ะคิดอะไรไม่ออกก็ทำสีนี้ไปก่อนเลย ต่อไปค่ะเป็นสีชมพูม่วงฟ้านะคะ ก็จะสีค่อนข้างคล้ายด้านบนนะคะ แต่ว่ามีสีชมพูค่อนข้างเยอะขึ้น เพิ่มความหวานมากขึ้นค่ะ เผื่อสาวๆเด็กน้อยเขาจะชอบนะคะธีมนี้ ต่อไปค่ะเป็นสีพาสเทล ทุกอย่างดู soft เมื่อเป็นพาสเทลค่ะ ทุกอย่างให้สีอ่อนเข้าไว้น่ารักเข้าไว้ค่ะ ซีดเฉียว ลองจับรวมให้กลายเป็นชิ้นใหม่กันดูบ้างค่ะ นักบินอวกาศกับดาวเคราะห์สามารถทำอะไรกันได้บ้างคะ บางคนก็จับนั่งอยู่บนดาวเคราะห์ ปีนอยู่บนดาวเคราะห์ หรือจับดาวเคราะห์มาถือเป็นลูกโป่งน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะ จะวาดตัวนักบินที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะแบบเป็นตัวสเกลเล็กๆดาวเคราะห์ใหญ่ๆก็ได้เช่นกันนะหัวข้อต่อไปค่ะนักบินอวกาศและยานอวกาศจะขี่อยู่ด้านบนยานอวกาศ หรือจะนั่งอยู่ในยานอวกาศที่เป็นแบบออกมาทางกระจกเห็นหน้าโบกมือ bye bye มาแบบอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือจะขี่ในท่วงท่าไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องสมจริง เน้นว่าเห็นแวบแรกแล้วน่ารักคุณอาจจะได้ยอดโหลดนั้นไปก็ได้ค่ะ สิบเก้า ค่ะมนุษย์อวกาศและดวงจันทร์สามารถทำอะไรกันได้บ้าง ลักษณะก็จะคล้ายกับดาวเคราะห์แต่ว่าดวงจันทร์ฮิตกว่าไม่รู้ทำไมนะคะ จะมานั่งอยู่บนจันทร์เสี้ยวนอนอยู่บนจันทร์เสี้ยวหรือจะถือลูกโป่งจันทร์เสี้ยวอยู่ จะปีนป่ายจันทร์เสี้ยวหรือทำกิจกรรมอยู่บนพระจันทร์เสี้ยวก็ได้เช่นกันค่ะ อ๋อ เพราะว่ามนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์มาแล้วใช่ไหม ก็เลยฮิตเนาะ อืม หัวข้อสุดท้ายค่ะ มนุษย์ต่างดาวและยานพาหนะของเขาค่ะ มนุษย์ต่างดาวจะอยู่ในยานพาหนะ จะอยู่บนยานพาหนะ หรือจะกำลังลอยขึ้นไปกลับสู่ยานพาหนะที่มีแสงส่องลงมาที่ที่ดูดดูดตัวขึ้นไปวู้แบบนั้นก็ได้นะ จอดทิ้งไว้แล้วยืนอยู่บนโลกนี้ก็ยังได้เลยค่ะ ลองวาดรวมกันให้เป็นชิ้นงานใหม่นะคะ จากที่เราวาดแยกในหัวข้อแรกๆเอาไว้นะคะโอ้โห ครบแล้ว ยี่สิบ หัวข้อสำหรับอาทิตย์นี้นะ สัปดาห์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรรอติดตามกันได้นะ แต่ถ้าใครไม่อยากรอสัปดาห์หน้าแล้วมีมีไอเดียพร้อมใช้มากกว่า หนึ่งพัน ไอเดียค่ะ เป็นเจ็ดเทศกาลใหญ่ต่อยอดได้นอกเทศกาลด้วยนะ สามารถหยิบหัวข้อไปวาดได้ทุกวันตลอดทั้งปี แจกสเก็ตไอเดียอีก ยี่สิบ ภาพทุกสัปดาห์จนถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะ ตัวอย่างสเก็ตไอเดียก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะนำไปต่อยอดเติมเสื้อผ้าหน้าตาทรงผมรูปร่างได้เลยนะคะหนึ่งท่าต้นแบบสามารถวาดออกมาได้หลากหลายบุคลิกมากๆค่ะสิ่งที่จะได้ในคอร์สนี้นะคะ เป็นหัวข้อภาพยอดนิยม กลุ่มสียอดนิยมในแต่ละเทศกาลค่ะ สอนแตกยอดความคิดว่าแต่ละหัวข้อภาพวาดได้แบบไหนบ้าง มีคำค้นหาภาพให้ทุกภาพค่ะ ต่อยอดไอเดียจากภาพที่วาดไว้ เป็นชิ้นงานต่างๆค่ะ มีหัวข้อไว้จัดเซตส่งขายให้อีก สิบแปด เซตต่อหนึ่งเทศกาลนะคะ และรวบรวมท่าทางยอดนิยมในแต่ละเทศกาลมาให้ด้วยนะ ตัวอย่างเนื้อหาจริงในคอร์สนะคะ จะเป็นป้ายแบบนี้นะคะหนึ่งหัวข้อจะแตกยอดไอเดียออกมาอีกค่ะ ว่าให้วาดแบบไหนได้บ้าง มีรูปตัวอย่างให้ทางขวามือนะคะ ด้านล่างจะเป็นคำค้นหานะว่าเราจะ search หัวข้อนี้ด้วยคำค้นอะไรได้บ้าง มีนจะแยกหัวข้อไว้เป็นอัลบั้มให้ตามหมวดหมู่นะคะ สามารถแวะเข้ามา save ไปวาดได้ตลอดเลย หมวดหมู่หลักๆนะคะ ก็จะมีตัวการ์ตูนคนและสัตว์ค่ะ หมวดสิ่งของค่ะ และก็การต่อยอดชิ้นงานในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ว่าต่อยอดแบบไหนได้บ้างนะคะ ส่วนเครื่องแต่งกายและอาหารเนี่ยจะมีในบางเทศกาลที่นิยมวาดแยกออกมาด้วยนะคะ คอร์สนี้ไม่ได้สอนวาดรูปนะคะ แต่จะสอนให้คุณแตกยอดไอเดียได้จากหนึ่งหัวข้อออกมาเป็นหลากหลาย สามารถขายได้เป็นเซตในหัวข้อเดียวเลยนะ และต่อยอดชิ้นงานที่วาดไว้แล้วค่ะ สามารถเพิ่มปริมาณชิ้นงานให้หลากหลาย ต่อยอดได้แบบไหนบ้าง มาดูกันได้ในคอร์สนี้ จบคอร์สนี้พร้อมไอเดียล้นทะลักข้อมูลมากกว่า ห้าร้อย หน้าค่ะ จากการรวบรวมมาตลอด หนึ่ง ปี ไปให้ถึงเป้าหมายค่ะ ต้องมีการวางแผน แถมฟรี planner รายปีรายเดือนรายสัปดาห์ค่ะ planner วางแผนเนื้อหาเนี่ยสามารถส่งภาพเดี่ยวก็ได้ส่งเป็นเซตก็ดีค่ะ checklist ตามงานตั้งแต่ร่างภาพ ลงสีส่งขายเว็บไหนแล้วบ้างนะคะ และ checklist ต่อยอดชิ้นงานค่ะ ว่าต่อยอดแบบไหนไปแล้วบ้างนะ trick สำหรับมือใหม่อีกเพียบ และขั้นตอนการสมัครเว็บไซต์สำหรับส่งขายภาพด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นคอร์สรวมไอเดียนะคะ ไม่ใช่คอร์สส่งขายภาพแต่ว่านักเรียนขอมามินก็เลยอัดคลิปเพิ่มให้เฉยๆนะ อยากมีรายได้จากการขายภาพต้องมีภาพไปขายก่อนนะคะ ไอเดียเป็นสิ่งสำคัญถ้าไอเดียไม่ตันคุณจะวาดได้ทุกวันตลอดปีโดยไม่ท้อเลยค่ะ บอกลาปัญหาคิดไม่ออก วาดไปเลยวาดไปก่อน มาไวได้ไอเดียก่อนไม่ต้องรอเพื่อนแล้วนะ ราคาปรับขึ้นตามปริมาณเนื้อหาสมัครก่อนคุ้มกว่านะคะ ทักแชทเพจได้เลยจ้า